สวัสดีครับ กับผมนักเรียนเตรียมทหารยศวัศจันทิริมานะครับ ตอนเก้าครับ เลขที่ยี่สิบห้านะครับ ความคาดหวังในการเรียนวิชานาฏศิลป์นะครับ ก็ผมคาดหวังว่าน่าจะได้อะไรไม่มากก็น้อยในการเรียนวิชานาฏศิลป์ ได้ความรู้เกี่ยวกับทักษะต่างๆในการเป็นนักเรียนที่เรียนเกี่ยวกับนาฏศิลป์ ท่ารำ ท่าการนั่งพับเพียบแบบนี้ครับ ก็ผมจะสามารถนำสิ่งเหล่านี้ที่ได้จากการเรียนวิชานาฏศิลป์ไปต่อยอด เผยแพร่เกี่ยวกับบุคคลภายนอกโรงเรียนเตรียมทหาร จะได้สร้างประโยชน์ ดูแลบำรุงรักษาวิชานาฏศิลป์ต่อไปสืบทอดต่อไปครับ ก็ไม่